ณวัฒน์ฝากถึงตูนบอดี้สแลมอยากช่วยให้ไปบอกรัฐบาล กลายเป็นประเด็นอีกแล้วล่ะครับ หลังจากนักร้องเพลงร็อกชื่อดัง ตูนบอดี้สแลมเตรียมกลับเข้าสู่โครงการวิ่งเพื่อสุขภาพ ซึ่งได้มีการเชิญชวนผู้มีใจกุศลร่วมวิ่งก้าวเพื่อน้องปีที่สอง Virtual Run หนึ่งร้อยเก้า คำขอบคุณ โดยคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลได้แชร์ข่าวดังกล่าว ลงในเพจ Facebook ส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความแนบภาพข่าวดังกล่าวว่า การช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดี แต่หน้าที่การช่วยเหลือและพัฒนาการศึกษา เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ เพราะได้งบประมาณจากภาษีพวกเราไปปีละมหาศาล งบประมาณที่ได้ไปไปไหนหมดครับ และที่สำคัญน้องในประเทศไทยที่ลำบากไม่ได้มีเพียง หนึ่งร้อยเก้า คน แต่ลำบากกันหลายสิบล้านคน ถ้าอยากจะช่วยช่วยเดินไปบอกนายกและรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา ให้พัฒนาการศึกษาและให้โอกาสการศึกษาแก่คนอย่างทั่วถึงดีกว่าครับ เพราะถ้ารัฐบาลไม่ช่วยเหลือ ต่อให้วิ่งอีกหนึ่งร้อยรอบ ผลลัพธ์ก็ยังคงเท่าเดิม ขอบคุณเครดิตตามภาพครับ สำหรับโครงการก้าวเพื่อน้องปีที่สอง Virtual Run หนึ่งร้อยเก้า คำขอบคุณ เป็นการสานต่อกิจกรรมวิ่งก้าวเพื่อน้อง Virtual Run ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย จะถูกนำไปใช้สนับสนุนน้องๆ ที่จบมัธยมศึกษาปีที่สาม แต่ยังไม่มีทุนไปต่อม.ปลาย หรือสายอาชีพได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า คน การวิ่งเพื่อการกุศลในครั้งนี้ ทางทีมงานได้มีแนวคิดในการนำตัวเลข หนึ่งร้อยเก้า ตามจำนวนของน้องๆ มาตั้งเป็นระยะทางวิ่งของ Virtual Run โดยกำหนดให้มีระยะทางวิ่งทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตร โดยเริ่มวิ่งสะสมระยะทางตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมระยะเวลา ห้าสิบเก้า วัน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ